นี่ก็จะพาไป เอาพึ่งป่า เออพึ่ง
เอาพึ่งเอา
พึ่งโพรงนะครับ
พึ่งโพงหรือว่าพึ่งหลุมเนาะเขาเรียกว่าพึ่งหลุมโอ้เมื่อกี้เป็นชั้นเป็นชั้นเลยเนาะ
เพิ่งเคยเห็นอ่ะนะ
ที่เคยเห็นเหมือนกัน
ของจริงอะนะ
อ่า ขอตอนคืนเนาะปกติขอตอนกลางวันใช่ป่ะพึ่งมันจะหลับใช่ป่ะแต่อันนี้เราอาจจะจะไม่เหมือนใครเนาะไม่ใช่ไม่เหมือนใครหรอกปกติเอาตอนกลางวัน
ใช่
แต่ว่าวันเนี้ยลองท้าพิสูจน์ว่าสร้างคอนเทนต์ดูว่า ตอนกลางคืนอ่ะ มันจะออกได้ไหมอะไรอย่างนี้ อ่า ก็เลย ก็เลยหาเหล่าเซียนว่าเคยเอาพึ่งมาว่าตอนแบบว่าพึ่งโพรงหรือว่าพึ่งหลุมอ่ะอ่ะทางนี้ไหม
ใช่ นี่ก็มาถึงสถานที่เกิดเหตุแล้วนะครับ
สถานที่เกิดเหตุ
เนี่ยพ่นนี่แหละเนี่ย
บักอ๊อฟมึงยังไปมานะมึง
ไม่พ่นเดียวเนี่ย
เนี่ยมันบิน
โคตรหน่อย
มันบินตามเฮากันอยู่ดิ
พ่นตัวนี้ไหม
เอามีดปะ
นี่
ได้บ่
เอามีดโต้ปะ
โอ้เอาหามึงเอาไม้ตัวนี้ไหม
งอไหมอ่ะ
โอ้เจ้าก็ตัวผมก็งอ
อาบัวถ่ายเลย
บ่ได้ดอก
ห้าสี่สามสอง action
เอาไม้วะมีไหม
เฮ้ยงอไหมอ่ะ
สวัสดีครับ
ก็งอมากระติกก็คักเนาะเจ้าก็เลย
แล้วทางมันที่ไหน
นี่นี่
มันสิอยู่อยู่แต่ว่าเฮาสิขุดยากมันหง
นี่เนี่ย มันบ่ได้ขุดยากนะบากเอาพุ่นดอก
บ่เห็นขี่ลายเลยว่ะ
โอ้ยหังละ
โอ้เสียงคนเสียฟังเสียงฮะทุกคน ฟังเสียงฮะ
อืมบ่เห็น
อันนี้เราเอานายพันธุ์ของจริงครับ
ฟังเสียงนะฮะ
เสียนโต้งกับมันกระโหลกกะลา
พูดอ่ะเบิ้งมันตอมไฟแล้วคุณ
ฟังเสียงฮะ
เห็นไหมต้อง
โอ้โห ของจริง
แต่แต่แต่พี่เขาบอกว่า
บ่เห็นเลยนะโอ้โห
เต็มกว่าเดือนสี่เดือนห้า
โอ้ยหยัดหกแล้ว
ดูเห็นไหม เห็นหังไหม
ไม่เห็นเลย
พี่มันเดินยืนนี่
ยืนมายืนอยู่นี่เห็นเลย
อย่าไปยืนใกล้ก็ได้ เราอยู่
น้ำเปิดแผ่นน้
เปิดพอได้
เห็นไหม
โอ้โหนะฮะ
ทีมงานโต้งบ้านน้อยสะพานยาวครับ
อู้เห็นหังแล้วโอ้ครั้งแรกในชีวิตเลยนะนี่
อันนี้เซียนตัวจริง
โอ้ตาเฮ็ดให้คอนเทนต์แบบ
ห้ามเปิดไฟนะฮะเปิดไฟ
ดูๆเลยนะดิ
ถ้าเปิดไฟส่องที่ไหนมาหาพวกเราคือว่าพี่เขาบอกว่า
อืมโปรดติดตามนะครับผม
โอ้โหเป็นล้างแล้วครับ
เดี๋ยวเราจะให้ดูหน้าพานของเรา
อันนี้อันนี้พี่อะไรนะครับ พี่ที่ว่าเชี่ยวชาญพี่หลิวเนาะ
เดี๋ยวเราจะให้ดูหน้าตาของเขาหล่อเราเอากัน
นิ้วเต้าหัว
เมียก็ยังไม่มี
อืม
ไม
โอ้โห
อยู่ใส่ห่ม้อ
เอาหม้อมาเดียว
ว้าว
ไอ้ตุ้ม
ครับ
โอ้สู้ๆเข้าไปรังรัง
อันนี้ ยืนให้เราเลย อ่ะ
เดินรังแล้ว แต่ปกติเขาไม่ให้เอาตอนคืนพี่เขาบอกว่า
ฟ้าน้ำมันเต็มมันดีวะ
บ่มีอันมีดเนาะ
ไม่ขีดดินมันหมอตัว
เอาเอามีดปะเอามีดปะ
เฮ้ยโอ้ใช่นี่ปะ
มีบ่
อยู่บ้านเอาปะ
ถุงยางปะ
มีดโอ้อยู่บ้านผมเว้ย
เอามีดเอามีดเอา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 
เอาเอามีดปะแป๊บเดียว
แป๊บเดียวแป๊บเดียวถ่ายถ่ายก่อนถ่ายก่อนแป๊บนึง
แล้วขอดูรังหน่อยพี่
อ๋อเดี๋ยวก็ได้
โอ้รังเป็นเห็นไหมฮะ
บ่บ่เดี๋ยวเอาใส่ในนี่เลยไม่ค่อยไง
โอ้เห็นไหมฮะเห็นเห็นรังนะฮะ โหเป็นชั้นเป็นชั้นนะฮะ
บ่เมียดเก่าอยู่สิขุดไป
เอาอยู่เอาอยู่
ปกติพี่เขาบอ
ถ่ายอีก
เอาอยู่เอาอยู่เอาอยู่เร็วๆแลนเลยแลนเลยลมอย่าลุก
กว่า ต้องเอาตอนกลางวันเท่านั้นเพราะว่าตอนกลางคืนอ่ะมันจะอันตรายนะฮะไอ้เหี้ยแทงเข่ากูไอ้สัตว์เอ้ยปวดขี้เลยสัตว์ อันนี้อันนี้
สมอง
อันนี้กิ๊กนะฮะกิ๊กกิ๊กมันพาผมมา
กูเลยสมองกัน
ไปแล้วไปเลย
โอ้โหเป็นรังเลยฮะโอ้เป็นชั้นเป็นชั้นเลยอ่ะ
แน่นอนใช่ไหมไอ้จิวอะ
โอ้แน่นอนแล้วพี่จิวพี่จิวใช่ไหม
ของแท้เนาะมีหอดหมวกจอมยุทธเนาะ
โอ
แต่งตัวเต็มยุทธเลยเว้ย
้
คันโดนปานนี้กูใกล้สิเป็นลม
ใส่หมวกจอมยุทธพ่อแม่
โอ
แล้ว
สุดยอดครับสุดยอดฮะ
พง้ พงมันน้อย พงมันน้อย
มันหมึกไงหรือเปล่าเต็ม
ไม่ใช่พงใหญ่
เขาบอกว่าตอนคืนห้ามมีแสงไฟแบบว่า
มันมีแต่หางหางเดียวนี่บ่
ด้านนอก อันนี้ต้องใส่โอ้โห
ฮะ ถ้าเก๊กมีแต่หางหางเดียวนี่บ่ มีห่างหนึ่งบ้านมีบ้านปลายางคน
โหเป็นชั้นเลย
ไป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 เอา
ว้าวโห
เป็นชั้นเป็นชั้นเลยครับ
ประมาณห้าชั้นหรือหกชั้นได้ครับตอนนี้
โอ้ฝีมือว่ะ
อื้อหือ
ยันขนาดว่ะว่ะ
ฟังเสียงครับฟังเสียง
เดียวเลยว่ะ แหนกเป้าอ่ะ
ของแท้
เอาอย่าตีไฟดีลูกพี่
ของแท้ เขาเรียกว่าผึ้งโกนฮะ
เปิดได้อยู่เปิดได้อยู่บ่ออกมาหรอก
ผึ้งโกนหรือผึ้งนะ
เปิดได้อยู่คันมันออกมา
ผึ้งโพรง
มันออกมาแล้ว
เอามันเข้าไปทางไหนอีกหลายตัวนี่ไหม
เออ มันเป่าควันมันก็เงียบไปพุ่นนะ
อืมสุดยอดอ่ะ
ใช้ถุงยางอะ
เฮ้ย คอนเทนต์นี้ได้เลย
ค่อยๆ
ใช้
เออเดี๋ยว
มานะถือมีด
ถุงยางเด้อ
ใส่ถุงยาง
เราก็
ย่านไม่กินนี่
ล่มคุบมีดอีกแล้วยากอีกแล้ว
คอนเทนต์นี้ได้เลยอ่ะ
โอ้กูฮ้อนแล้วล่ะ
โอ้ยโอ้ย
นี่ของแท้คอนเทนต์แบบนี้แหละ
โอ้ยช่วยกูเนี่ย
ล่มคุบมีดเราจะได้คอนเทนต์ไหมอีกเนี่ย
ธรรมชาติ เฮ้ยคอนเทนต์ธรรมชาติเลยแบบนี้นะ
บ่เคยเห็น
ผมโบดังแล้ว
น้ำย่อยเนี่ย
อืม
เป่าเป่าควันไปอีกเป่าควันไปอีก เต็มชุดเลยนะ เป่าควันไปอีก เห็นฮอตควันเป้าคนน่ะมึง เอา
อุ้ยอุ้ย
เพื่อนน่ะแกมขนาดนะ
โอ้ไปเถอะเมียมัน
ไม่ใช่มีดอ่ะ
เอาละเอาแล้วเหงื่อ
อ่ะ
เนี่ยก็
กูแตกแล้ว
อันนี้ห้ามลอก
ออกแล้ว
เหงื่อออกแล้ว
เลียนแบบนะฮะ เป็นผู้เชี่ยวชาญโดยตรงเลยนะฮะ
เพื่ออาจารย์
เดี๋ยวเราจะเปิดหน้าให้ดูนะครับ เพราะว่าแกยังไม่มีเมีย
กล่องกูไปไหนอีก
สาวๆคนไหนชอบ วิถีชาวบ้านก็
ถ้าถ้าแถวไหนมีผึ้งเยอะ
ป๊อดเต็มกุโลเป่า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 
มาติดต่อ
บอก
เป่าเป่าอีกเป่าอีกเป่าอีก
แกได้เลย
โอ้โห
โอ้ยล้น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 เดี๋ยวไปเอาพี่เขาต้องเอาที่ก่อน
เข้าไฟมาตัว
กูนมกูนมมีกินน้ำผึ้งเป่าควันทีอีกเป่า
โอ้ของน้ำหวานว่ะ
โอ
ควันทีอีกเป่าควัน้ทีอีก
โหดิโอ้สุดยอดว่ะดูดิอื้อหือ
แตกมาแล้วนะ
เดี๋ยวเราจะให้ดูหน้ากันครับ
โคตรโหดนี่ดีว่ะ
ลังเลยอ่ะข้างในอ่ะ
อย่าเข้าหมวกอย่าเข้าหมวก
จิ๋วมันเนี่ยฮ้อนนี่ดีว่ะโหดนี่ดีว่ะ
พานคนนี้ตรงมาจากบ้านป่างิ้ว
ป๊อดส่งสันนี่ไหมหัวน้ำหวานอุ้ย
โอ้ย
ถ้าฝนตก
อื้อหือ
ถ้าฝนตกติดต่อแกได้เลยอึง
อย่าเปิดไฟนะบอกไปก่อนนะทำมันออกมาสิล่ะ
นายพรานเขาเตือนแล้วนะครับ
นาโน
ทุกคน
นาโนกับเสียบเฮ้ยกันเลย
เขามาเตี้ยใส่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 ทรงผมผมลุง
อย่านะครับ
โอ้มันหลายชั้นอยู่ตัวน่ะ
เจ็บเนาะ บ่เต็มบ่ได้ตัว
อันนี้ห้ามลอกเลียนแบบนะครับน้องๆครับ หรือว่าทุกคนนะฮะ
เดี๋ยวเราจะเปิดหน้าให้ดูนะครับ
ผ่านก็เตือนแล้วนะ
เพราะว่านี่เป็นความเชี่ยว
นายพันคนนี้เป็นใคร
ความเชี่ยวชาญของพี่เขานะฮะ
โปรดติดตาม
ตอนนี้อย่าปากเสียกู
เอออยู่เฉยๆวะ
หน้าตาแกอยู่ซื่อๆ
จะรอเราขนาดโบสูเข้าไปอ่ะไม่ได้โครงมันมีแบบโพรงที่โพรงนะ
พึ่งหลวงแน่นอนอยู่แล้ว
นี่
กูไปเอาน้ำเขากูไม่ได้ขึ้นเอา
อ๋อมันพึ่งมัน
โอ
โอ้ยเฮีย้
นี่อะสุดยอดสุดยอดสุดยอด
อย่าทำเหียครับ
สุดยอดเลยครับ
บ่พันอยู่ครับบ่พันอยู่
อย่าทำเหียครับผม
อันนี้ห้ามน้องๆหรือว่าทุกคนห้ามลอกเลียนแบบนะครับ เป็นความชำนาญของเฉพาะ
เอาหมด
เฉพาะตนนะฮะ
หมดยัง
หมดแล้วครับ เขาหมวกเราไปหนี
โอ้ยหมวกให้มัน
น้ำหวานหมดแล้วเหรอน้ำหวาน
เขาหมวก
อู้
โอ้
แล้วพวก
เหลืออีกครั้งนึง
ดูรูชัดๆมัน
มีอยู่มีอยู่โอ้ยโอ้ย
มีอยู่หลาย
มันล้นอยู่โยมันล้นอยู่หมอเปิดไฟไว้ละท้ายได้
โอ้มันจะอยู่แบบนี้นะครับนี่
มีอีกหลายเลยจิ๋วหน่อยไหม
มีหรือ
มีอีก
มันมีไปแล้ว
นั่นสิ
โอ้แม่มันยังอยู่
เมื่อกี้บินมาหูเลยไม่เห็นแสงไฟหรือเปล่าเนี่ย
ทั้งผงไหนบ่มีบ่
บ่มีสำนักหรอกผม
เซียนจิ๋วครับผม อืม